สมองของคนเรามีความสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นหากพูดถึงเรื่องกลไกต่างๆของสมอง มันเป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้เข้าใจมันมากนัก ข้อมูลนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และก็น่าค้นหาเสมอเลยค่ะ คุณจะเห็นว่ามีหนังสือหลายๆเรื่องที่เอาออกมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานสมอง การควบคุมสมอง การที่เราจะสามารถทำให้สมองของเราสั่งการในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิด mindset วิธีการ หรือเรื่องต่างๆ และหนึ่งในหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อสมองมหัศจรรย์ของมนุษย์ ได้เผยแพร่แง่มุมต่างๆ ที่เกี่ยวกับสมองเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาได้พูดถึงวิธีการเอาชนะบาดแผลทางใจ คือโดยปกติเวลาที่คนเราจะต้องเผชิญเหตุการณ์อันตรายที่ทำให้เรากลัวสุดขีด สมองของคนเรามันจะจดจำความรู้สึกและก็จดจำเหตุการณ์นั้นเอาไว้ จนกลายเป็นแผลทางใจค่ะ และเวลาที่เราต้องเจอสถานการณ์ใดก็ตามที่จะนำไปสู่เหตุการณ์นั้น เราจะมักรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที ทั้งๆที่คนอื่นๆเขาอาจจะดูปกติกับเหตุการณ์นั้น แต่ด้วยความที่เรามีแผลทางใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น มันก็จะดูว่าเราอะรู้สึกกลัวกว่าคนอื่น และวิธีในการต่อสู้กับบาดแผลทางใจ หลายคนก็มักจะพยายามลืมๆมันไปซะ หรืออย่าไปนึกถึงมัน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกเอาไว้ว่า การทำแบบนี้อาจจะทำให้อาการยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมค่ะ วิธีที่เขาแนะนำก็คือ เราควรจะสร้างวงจรให้กับสมองขึ้นมาแทนค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ต้องฝึกที่จะใช้ความคิดบวกของเรา มองโลกในแง่ดี เพื่อที่จะลบในสิ่งที่เรานึกถึงในเรื่องที่มันแย่ๆค่ะ แนวทางในการปฏิบัติง่ายๆ เช่น ลองนึกถึงเรื่องดีๆ หรือว่าเรื่องที่ตัวเองชอบในเวลาว่าง เราจะได้เรียกความสุขเข้ามาในสมองของเราบ่อยๆ เวลาเครียดอะไรก็มาเปลี่ยนโฟกัส หรือว่าทำให้เราควบคุมสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่า เพราะเวลาที่เราเครียด หากเราสามารถนึกถึงเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขได้ เราจะสามารถเปลี่ยนโฟกัสจากความเครียดไปเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขแทน ซึ่งการฝึกทำแบบนี้ใหม่ๆอาจจะดูเป็นเรื่องยากนะคะ เพราะว่าสมองของเรามันยังไม่เกิดความชิน เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องฝึกแบบนี้บ่อยๆ เวลาที่เราทำแล้วก็ฝึกนึกถึงเรื่องบวก หรือว่าเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขบ่อยๆ สมองจะจดจำวิธีการเรียกความสุข ทีนี้เวลาเราเจอเหตุการณ์ใดก็ตามที่กระตุ้นแผลในใจขึ้นมา สมองมันจะพาเราไปที่ความรู้สึกที่จะหลีกเลี่ยงบาดแผลนั้น แต่ว่ามันจะดึงเราไปยังอารมณ์ที่เป็นอารมณ์แง่บวกแทน พูดง่ายๆก็คือว่าสมองของคนเรามันจะรู้วิธีรับมือกับบาดแผลในใจแล้วนั่นเองค่ะ ข้อคิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว เราสามารถควบคุมสมองได้ด้วยการที่เราควบคุมความคิด เพราะสมองเรามีวิวัฒนาการ มันก็จะทำให้เราอะเอาตัวรอดจากสิ่งต่างๆ สมองเราไม่ได้ผิด แต่ว่าเพราะสมองของเราต้องการที่จะปกป้องเราจากเรื่องเลวร้ายต่างๆ การที่สมองทำให้เรารู้สึกกลัวเรื่องนั้นเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่าปลั๊กไฟมันอันตราย เราคงไม่อยากจะเอานิ้วเข้าไปแหย่ที่ปลั๊กไฟ สมองก็จะทำให้เราจดจำว่าอย่าไปทำแบบนั้น เพราะมันจะเกิดอันตรายขึ้นกับเรานั่นเอง หรือเมื่อก่อนสมัยที่วิวัฒนาการของโลกยังไม่เจริญมาเท่าทุกวันนี้ มนุษย์เอาตัวรอดด้วยการอยู่ในป่า ล่าสัตว์เป็นอาหาร เพราะฉะนั้นสมองก็จะทำให้รู้สึกว่าเราจะต้องรู้สึกกลัว รู้สึกเป็นไปตามสัญชาตญาณที่จะเอาตัวรอด เพื่อที่จะควบคุมให้มนุษย์อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเลยไม่แปลกเลยเวลาที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆ แล้วสมองจะทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าถ้าตอนเด็กๆเราเองอาจจะเคยเจอที่คุณครูอาจจะให้ออกไปพูดหน้าชั้น แล้วเรากลัวเราพูดไม่ได้ หรือการที่เราเจอฝรั่งเราต้องพูดภาษาอังกฤษ แล้วเราไม่กล้าพูด หรือเวลาที่เราเจองูแล้วเรากลัว อะไรก็ตามค่ะที่เป็นเหตุการณ์เหล่านี้ สมองของเรามันจะจดจำว่ามันเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำๆ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะกลัวและไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนสัญชาตญาณของสมอง เราก็จะต้องเปลี่ยนที่ความคิด เปลี่ยนที่ทัศนคติ หากตอนแรกบางคนมองโลกในแง่ลบ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย ก็ลองเปลี่ยนหามุมมองดีๆ เรื่องดีๆ แล้วก็โอกาสที่จะทำให้เราลดความกังวลลง เราจะรู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกกังวลน้อยลงค่ะ สิ่งเหล่านี้มันฟังดูเหมือนง่าย แต่เวลาทำจริงๆมันยาก แต่เราสามารถที่จะฝึกได้ง่ายๆ ด้วยการที่ในแต่ละวัน เราอาจจะเขียนขอบคุณ หรือว่าก่อนนอนเราอาจจะเอาสมุดมาแล้วก็เขียนเหตุการณ์ดีๆที่เราเจอในแต่ละวัน หนึ่งวันเต็มที่ให้เขียนให้ได้สักสามเรื่อง หรือถ้าไม่ได้จริงๆ คุณลองหาดูสักหนึ่งเรื่อง ว่าในวันนั้นๆ คุณสามารถที่จะมีความสุข หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจ และคุณอยากจะขอบคุณ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ การที่เราทำซ้ำๆทุกวัน ฝึกเป็นประจำ วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นมันจะสามารถทดแทนความรู้สึกกลัวของคุณ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ด้วยความรู้สึกมีความสุข สมองจะเข้าใจโดยอัตโนมัติว่าคุณเป็นคนที่มองหาเฉพาะเรื่องดีๆ และเรื่องที่ทำให้มีความสุข และแน่นอนค่ะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถควบคุมสมองของคุณได้ เมื่อคุณเองสามารถที่จะควบคุมความคิดได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตาม วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ